สวัสดีครับเอโรด
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมเช้านี้อยู่ที่คอกไอโรดคือเอาครับบ้านนาคอกควายตำบลหนองกุงอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
จ้า
ตรงกับวันที่ สิบสอง ตุลาหกแปดครับ
ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศเย็นสบายสลัวสลัวครับ
ฝนตกเช้าเมื่อวานนี่
ครับเอ้ยจักโตครับเมื่อนี้
เมื่อนี่เจ็ดรายการค่ะ
มีแบบไหนเนี่ยครับ
มีแม่บอกใส่ไงแม่ลูกแล้วก็แม่ท้อง แล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์สาวน้อยสายย่อ
มีเบิดเลยครับ
มีเบิร์ดค่ะ เขาคอกนี่คือจบเลยค่ะ
ตั้งแต่แค่แม่ลูกสาวน้อย
ผู้ใด ผู้ใดหาแบบใดมีให้ให้ได้ทุกรุ่นทุกรอยเลยค่ะ มีทุกราคา
ยักษ์ใหญ่ๆ
จ้ะ
อนาคตควายยักษ์กับมีนะครับ
แมนค่ะ
โตข้างหน้าเขานี่นะครับเดี๋ยวเอ่ยแล้วจัดทาให้เบิ่งสาว
อยู่
สาวน้อยสิว่าสาวน้อยก็ว่าได้เนาะ
สาวน้อยค่ะ สาวน้อย แต่ว่าส่วนสูงมากค่ะค่ะ
อ่าละเอียดเลยครับเอ่ย
จ้าตัวนี้เกิดจากเอเกิดจากเอพ่อ <laughs> ลืมแล้วบัดที่นี่ <laughs> ลูกสาวเจ้าไม้ค่ะ
อืม
<laughs> บ่ได้เว่าโดนหลายก็ลืม ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าไม้ค่ะ สูงร้อยห้าสิบสามค่ะ เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ใหญ่ยักษ์
อายุสองปีค่ะ ฟันน้ำนมแน่นๆค่ะ
นี่แหละครับเป็นอ่าถ้ามองก็จะเป็นควายยักษ์นะครับยักษ์บวกงาม
แมนค่ะ คือควายบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้อค่ะ นี่บ่ได้บ่ได้เฮ็ดอีหยังมันเลย
อืม
คือว่าง่ายๆว่าพันธุกรรมล้วนๆเลยค่ะ ควายตัวนี้
นี่ครับ
ไอ้ตออะไรตออะไรตอด
อ่ะจัดทาทั้งข่างเบิ่งครับเอ้ย
มาลูกมา
ยักษ์บวกงามเบิ่งครับโอ้โห
ต่อได้
ขาหลังน้อยนึงครับเอ้ยส่วนสูงกะร้อยห้าสิบสามเซน
จ้าร้อยห้าสิบสามควายน้อยอยู่ค่ะ
โอ้
เพิ่นเป็นควายน้อยอยู่
ฟังราคาได้ครับเอ้ยแบงค์เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดแบงอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันค่ะ
อนาคตถามว่าอนาคตว่าตอนนี้มันก็ถือว่ามาดีมากแล้วครับ
จ้า
อนาคตก็น่าจะร้อยหกสิบเฉียดเฉียด
ร้อยหกสิบมีแน่นอนค่ะ ควายตัวนี้
ฟันน้ำนมแน่นๆไหมครับโอ้ย
ควายหอกก็ได้สองปีแต่ว่าส่วนสูงอย่างเพิ่นมาคักอยู่ค่ะ
ลูกเจ้าไหมครับ เดี๋ยว <coughs> ซูมให้เบิ้งหน้าตาทางเขาโค้นเขากระดานเขานะครับเขาอ่ะยังทันได้คาหูเลยอีกประมาณจะ
แมนจ้ะ
เคืองฝ่ามือนี่แหละ
ควายน้อยอยู่
เพราะว่ามันควายสาวหน่อยอยู่ครับ
หันสิว่าควายควายสาวน้อยนั่นแหละค่ะ
สาวรุ่นรุ่น
แมนค่ะ
ปาดครับเบิ้งคอขากีบเล็บกีบเท้านะครับใหญ่มากครับ
แมนยืนดีๆลูกอยู่ ยืนเป็น
ผู้ใดหาอนาคตเราเอาเป็นฟันน้ำนมนะครับบางคนอ่า เอฟ ซี ว่าท้องไปแล้วนะครับได้ลูกสองลูกสามแล้วอายุหลายแล้วบ่มักหาสาวฟันน้ำนมส่วนสูงเกินร้อยห้าสิบกว่าก็ถือว่าหายากมากๆนะครับเท่าที่ไทยมานับโตได้นะครับปีนี้
หายากอยู่ค่ะตั้งแต่ แต่ทายมากับสิมีแต่พอพันเนาะค่ะเนาะ
อืม
ควายสาวนี่จะบ่ค่อยมี
ปีนี้
ร้อยห้าสิบ
บ่ได้ถึงหาโตบ่บ่บ่เห็น
แมนจ้ะแมน
มีร้อยห้าสิบบวกลบแต่ว่าเกินร้อยห้าสิบไปเราเป็นฟันน้ำนมควายสาวแทบบ่มีมามาเปิดเลยครับ
แมนจ้ะ
โอ้สวยมากหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
จ้าราคานี่ต่อรองได้ค่ะ
บ่ต้องเลี้ยงงามไปก็นี่ครับเลี้ยงซื่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวพันธุกรรมมันทำงานเขาเพราะว่าอายุเพิ่นมา
แมนค่ะแมน
ถือว่ากำลังดีอายุกับยี่สิบ ยี่สิบเดือน
แมนควายสองปีค่ะ
เลี้ยง เลี้ยงปกติไปคือเก่านี่แหละครับกินหญ้าอาหารเนี่ยนิดหน่อยนะครับ รับรองว่าตัวนี้เฉียดเฉียดร้อยหกสิบแน่นอนครับ
จ้า ร้อยหกสิบมีแน่นอนค่ะตัวนี้
โอ้โหนี่ครับซุ้มให้เบื้องหน้าตาจังหน่อย ลูกสาวเจ้าไม้ครับ ราคาก็บ่เกินจริงนะครับผมว่าราคานี่หายากลอง
ราคาปัจจุบันอยู่เด้
ลองไปหาเบิ้งกันแล้วกันครับว่าควายสาวฟันน้ำนมสูงร้อยห้าสิบสามยังเสีย
จ้า
เอาว่าหาให้มันเจอก่อนนะครับ จังไปเบิ้งราคาหาให้เจอนี่ยากยากนะครับ
เบิ่งบันท้ายเพิ่น
เราเพิ่นสิเปิดราคาให้เฮาบ่อีกเรื่องหนึ่งนี่ครับ
แมนค่ะควายควายแบบนี้มันหน่อยเด็กคนจะเปิดราคา
โหท่วมหัวมับเลย
อัน อย่าอย่าเข่ากล้องแห้งๆอดเอาอีหล่ะ
สีกับเป็นสีดอกเล้านะครับ
จ้าสีดอกเรา
สีออกดอกเล้า ขาวๆแล้วครับ เอาให้เบิ้งคักๆให้เบิ้งคักๆเด็ดมากครับตัวนี้
หน้าหวาน มาลูกมา
บ่คักใจเขามาเบิ้งครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มครับ
มีหลายตัวให้เบิ้งเลยค่ะ
หู้เคียงจัดทาเล่นได้ปันคุ้ยประกวด อืม เบิ้งครับโอ้โห
ไปบ่ทัน
ไปบ่ทันครับไปลงสาวฟันน้ำนมรุ่น อายุบ่เกินยี่สิบสี่เดือนได้นะครับ เอาครับเอ้ยตัวต่อไปเลย ครับเอ้ยตัวที่สองเป็นคมแม่ลูก
จ้าตัวที่สองค่ะเป็นแม่ลูกตัวเมียค่ะ
อืม
ลูกสาวเจ้าไม้อีกคือเก่าค่ะ
นี่
ลูกสาวเจ้าไม้อายุเพิ่นยังบ่เต็มเดือนค่ะ
อ่านี่เดี๋ยวให้เบิ้ง
ส่วนแม่เพิ่นกาสูงอยู่ที่ร้อยห้าสิบจ้ะ
ร้อยห้าสิบ
จ้า
นี่ คุณพี่โทรมาผมว่าอยากได้ร้อยห้าสิบราคารอดแสนว่าสัน
จ้า
ร้อยห้าสิบบวกลบราคารอดแสนผมก็เลยบ่ผมบอกว่าบ่รู้นะครับรอเบิ้งในคลิปเพราะว่าผมบ่รู้ว่าผมจะได้ควายราคาใดตัวใดนะครับ
จัดเลยค่ะตัวนี้ ตัวนี้รอดแสนค่ะตัวนี้ ลูกวิเศษละ
สั่งตัวเดียวราคารอดแสนอันนี้ให้แม่ลูกไปเลยครับแม่ลูกตัวเมีย
จ้าให้แม่ลูกไปเลยค่ะลูกตัวเมียซ้ำ
อืม เดี๋ยว
ลูกตัวเมีย
เบิ้งตั้งขางครับ ปึ๊บ อืม ลูกสาวเจ้าไม้นะครับลูกตัวติดมานี่ นี่อ่าสวยครับเอ้ยแบงค์เท่าไหร่ครับโค้มแม่ลูก
เจ็ดหมื่นเก้าพันค่ะ
บ่ซื้ออย่างสี่ซื้ออย่างใดครับตั้งแต่แม่เดียวเดียวทองทองกับเฉียดแสนแล้วนะครับ
แมนค่ะ จ้าประกันประกันตำหนิทั้งแม่และลูกจ้าตัวนี้
โอ้ ย แม่ออกดำแต่ลูกสีเหลืองอุ้ยหุยนะครับ
แมนค่ะส่งลูกอยู่ค่ะ
ลูกทรงเนี่ยครับอ้างดีดิลูกเพิ่น เนี่ยครับบ่ทันถึงเดือนครับ ลูกสาวเจ้าไม้
ยังยังบ่ถึงเดือน
อ่ะเดินเลยครับเอ้ย
ฮัลโหล
อ่ะคุ้มเลยครับตัวนี้คุ้มคุ้ม อีกสี่ห้าเดือน ก็จังผสมมาไหมครับ
เมืองหางหางแม่ก็บ่ได้ขี้ลายเด้โครงสร้างแม่เพิ่นก็มาดีอยู่แต่แต่ว่ามันหันติดจอย
เบิ้งครับ
ขาดน้ำเลี้ยง
อืม ฐานเต้านมใหญ่ดีนะครับ พลังเต้านมดีอยู่
แมนค่ะ
ฐานเต้านมบักใหญ่เลยครับปันงัวนมเหรอครับโอ้ยถุงถ่วมหัวเลย แต่ตอนบ่ได้ในคลอดเนาะเอ้ยสิอ้างใหญ่บักคักเนาะ
แมนจ้ะแมนแมนควายมันอึดหญ้าอึดหยังไหมจ้ะ
อันนี้คลอดออกมาเนาะ อืมเบิ่งครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
แมนค่ะเจ็ดหมื่นเก้าพันราคานี่ต่อรองได้เด้ค่ะ
ถือว่าราคานี่ซื้อแม่แถมลูกเลยครับ
จ้ะซ้ำสื่อราคาควายทองนั่นล่ะ
นี่ครับ
ก็ต้องไปรุ่นเลยค่ะนี่ออกมาเป็นตัวแล้วตัวเมีย
เดี๋ยวให้เบิ้งครับ กระดูกแข้งขาลูกตัวดีมากนะครับ ลึกลึกอ้างเป็นสี่เหลี่ยมเลยลูกเพิ่นก็เลย
จ้ะ
นี่ครับ ลูกสาวเจ้าไม้นะครับ แม่ก็อยู่ในไส้เกณฑ์ร้อยห้าสิบนะครับ ถือว่าโครงสร้างสูงใหญ่เลยเอ้ยขอเบิ้งวงเขาข้างหน้าแม่เพิ่นนะ
จ้ะ
วงเขาสวยนะครับบ่หลอบบ่หลูบนะครับ สวยดีนะครับ นี่ครับ ตกขั้นซ้อนสวยๆเลยครับ
วงเขาสวย
อืมนี่ครับ ตกขั้นซ้อนนะครับ
อยู่
พูดนะถ่วมหัวมับเลย เดี๋ยวสิว่า
เชื่องค่ะเชื่องควายตัวนี้
นะครับเบิ้ง พูดนะอัตลักษณ์ครบชัดเจนนะครับโอ้
แมนจ้ะวงเขาก็เปิดสวยค่ะ
สวยงามครับ ครับเอ้ยตัวต่อไปเลย ครับเอ้ยตัวที่สาม
จ้าแม่ท้องค่ะตัวนี้
ท้องอีกแล้ว
แม่นค่ะ
โอ้โหใหญ่คือกัน
แม่ท้องร้อยห้าสิบจ้าตัวนี้ แม่ท้องร้อยห้าสิบท้องตัวที่สองในท้องเพิ่นค่ะ
ท้องกับตัวใดครับ
ท้องก็เพชรลำโขงได้หกเดือนแล้วค่ะ
โอ้โหตั้งแต่เอื้อยแล้วจัดทาถ่ายรูปแล้วผมคือกันกับแม่บอกโตว่าหันเลยใหญ่ยักษ์นะครับไส้นี่ร้อยห้าสิบครับเบื้องหน้าตาทางเขาเพิ่น
มือนี่มีร้อยห้าสิบมาสามตัว
อืมนี่ครับ
<laughs>
แบงค์เท่าไหร่ครับเอื้อยตัวนี้
ตัวนี้เปิดแบงค์อยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันค่ะ
แม่นบ่ครับเอื้อย
แมนเอาไป
คือโตบักใหญ่หนึ่งควายโอ้โหครับ
เอาไป ให้เกษตรกรเพิ่นในเลี้ยงน้ำปั่นเพิ่นไป
อืม เอาเบื้องทั้งขางนะครับเอ้ย
ปั่นเพิ่นไปเลี้ยงผู้เพิ่นหาควายท้อง
เบิดชุดนี้จักสิหาใส่ได้ครับโทรสั่งเอาได้ครับ
<laughs> หายากค่ะหายาก อยู่ลูกอยู่
โค้งสร้างสูงใหญ่นะครับเกณฑ์ร้อยห้าสิบนี่คือบอกแล้วครับมันหายาก
อย่าเพิ่งจูงมา
ได้มากะบางที
อยู่
ราคามันกับบ่ตายโตนะครับบางทีเพิ่นกะเปิดถือเปิดแพงว่ากันบ่ได้ครับจุดนี้
แมนค่ะแมน
บ่แม่นควายผสมนี่ครับโตบักใหญ่นี่ครับ
ตัวใหญ่ค่ะหน้าเขาเปิดสวย
เราก็ท้องตั้งหกเดือนนี่ครับ บ่มีตำหนิเนาะเอ้ยเนาะ
บอค่ะประกันทองและตำหนิค่ะควายตัวนี้
อื มนี่ครับ
ประกันทองและตำหนิบ่มีตำหนิหยังนมสีเต้า หางบ่ดอก
อืม
มาละมะ
นี่ครับ
ลูกตัวที่สองค้าท้อง
อัตลักษณ์ครบชัดเจนกระดานเขาหนาเขาใหญ่นะครับกระบาลเปิดกว้าง
แม่นจ้ะ เชื่อง
เชื่องพร้อมครับเบิ่ง
เชื่องทุกโตค่ะควายคอกนี่
ท้องแล้วหกเดือนครับบ่ต้องเอาไปรุ่นหยังถาเบิ่งแต่ตัวผู้ตัวเมีย
แม่นค่ะรุ่นรุ่นแต่ตัวผู้ตัวเมียอย่างเดียว
อืมถือว่าราคาบ่แพงเลยครับแบ่งแบ่งอีหลีครับมื้อนี้ ไปต่อกับพอเอาไปต่อแล้วผู้เอาไปขายต่อกับต่อกันได้อีกแล้วก็เอาไปเปิดไม่ได้อีกนะครับ
แมนค่ะ จ้ะมาปิดหน้าคอกรถได้หลายจ้ะ
ขี่เบ้งขี่อีกแล้ว
ตัวที่สองแล้ว
สองตัวกับฉี่กวางจนหม่องเดียวเขาเนี่ยครับเป็นควายแข็งแรงสมบูรณ์เอาเบิ้งเขียวเลย
จ้าเบิ้งเขียวโลด
แข็งแรงสมบูรณ์ครับเพราะซื้อมากนะครับทองแก่ทองมันแล้วครับ นะครับเอ้ยตัวต่อไปเลย ครับเอ้ยตัวที่สี่
จ้า ลูกสาวเก้าเจริญค่ะสูงร้อยสี่สิบแปดฟันแท้หนึ่งคู่ผสมกับไอ้ สร้างอุดรได้จะเข้าเดือนหนึ่งละค่ะ
มีแต่โตถ่วมหัวมีแต่โตแม่บอกใหญ่ๆครับมันนี้
แมนจ้ะแมน
ตัวนี้สวยครับเป็นกับพันธุกรรมมาแล้วเนาะ
แมนค่ะเพิ่นเกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบสามค่ะตัวนี้
พันธุกรรมมาหนึ่งสั้นแล้ว เบิ่งง่ายครับควายงาม แบงค์เท่าไหร่ครับเอ้ยตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตัวนี้งาม เอองาม
เป็นสาวอนาคตค่ะตัวนี้
เออนี่ครับ กะฟันคู่แรกกับพอดีครับผสม
ฟันคู่แรกผสมให้แล้วจะเข้าเดือนหนึ่งจ้ะ ไปรุ่นเอา
อ่ะจัดหันแล้วครับเอ้ยจัดหันแล้วครับ ทั้งข่างครับขี่ขี่สองกองควายสองตัวมา
ถ้าดีเบิร์ดเดย์ยังเหลืออีกสามตัว
นี่ครับ นี่ปั๊บปุ๊บปุ๊บใหญ่งามนะครับลำตัวยาวช่วงช่วงโตดีแล้วก็ลึกนะครับลึกเอิมมะพร้าวไรหนาลึกอัตลักษณ์ชัดเจนสีดอกเล้าหัวท้องท้องครับ พันธุกรรมมาแล้วหนึ่งสั้นนะครับตะโตเพิ่นพูดละ
แมนค่ะ
ในท้องก็ใส่ให้เดือนน้อยๆนะครับอีกยักเดือนหนึ่งอีกรอบหนึ่งยังตรวจครับ
จ้ะ ยังบ่เต็มเดือนค่ะจะเข้าเดือน
อืม อีกจักเดือนหนึ่งยังตรวจเอาครับ
แมนค่ะสี่สิบห้าวันตรวจ
ถ้าเพิ่นขึ้นก็ เออถ้าเพิ่นขึ้นก็จังผสมเอาไม้มักพอใดก็เลี้ยงไว้เลยครับ
แมนจ้ะแมน
นี่
เพิ่นยังเป็นควายสาวอยู่
นี่ครับสวยงามครับเบิ้ง อืมซูมให้เบิ้งจักหน่อยแข้งขาคอขากำไรขาซี่ขาง สูงยาวโยงอนาคตก็ร้อยห้าสิบอยู่แล้วคือยังแม่เอ่อสองแม่สามแม่ที่เขาเปิดมาหันละครับ
แมนจ้ะแมน
อันนี้มันสาวอยู่ท่านได้ได้ลูกนะครับ
จ้ะ
ขี่แล้ว โอ้
ขี่บ่
สามกวางพนักงานมาเมียนขี่นะ มันเลยสิยางเตะขี่
คอยเตะขี่ คอยเตะขี่ซ่าขี่ซ้ายอยู่มือนี่
เลยมาขี่ดีครับขี่แข็งเลย
เพิ่นเพิ่นย่านเพิ่นย่านคนบ่ฮู้เพิ่นย่าน เอฟ ซี บ่ฮู้ว่าควายสุขภาพดีบ่เบิ่งจากขี่เลยค่ะ
ขี่ดีขี่ดีเอาไว้แต่ว่าขุดขุดกีเด้อ
<laughs>
นี่ครับเออ สวยงามครับสวยงามว่ามีตำหนิได้ครับราคานี่ก็เปิดแบ่งกันเบาๆครับ
จ้า
ครับเอ้ยตัวต่อไปเลย ครับเอ้ยตัวที่ ห้า
ตัวที่ห้าจ้ะ
ละเอียดไหมครับ
เป็นพ่อพันธุ์ค่ะ
พ่อพันธุ์
เป็นพ่อพันธุ์เลยว่าเยาว่าอนาคตเถาะเพราะว่าใกล้สิได้เซิงแล้ว กำลังเคี้ยว
จักปีจักเดือนครับเอ้ย
สองปีสามเดือนจ้ะเป็นลูกเจ้าซันค่ะ
อุ้ย
เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบห้า ฟันน้ำนมยังแน่นๆอยู่ด้วยค่ะนี่
ควายหนุ่มฟันน้ำนมกะกะกะน่าจะเริ่มเริ่มฝึกผสมได้นะครับ
แม่นค่ะควายหนุ่ม อยู่
ลำตัวอ้างหนาเลือกเจ้าเนื้อเลยครับ
เจ้าเนื้อค่ะเจ้าเนื้อควายตัวนี้
กระดูกกระไยอัตลักษณ์ดีครับ
ตัวใหญ่ค่ะ
กำลังคึกกำลังคึก
<laughs> คือใส่ตัวแม่
แต่ว่าหูนะครับจับเชื่อง ทุกคนจับได้ครับควายตัวนี้
เชื่องค่ะเบิ้งเบิ้งหลังเพิ่นตรงหลังตรงดี
นี่ครับ
แข้งขาใหญ่
อืม แบงค์เท่าไหร่ครับเอ้ยตัวนี้
ตัวนี้เปิดแบงค์อยู่ที่ห้าหมื่นเก้าพันค่ะ
เอาไปคุ้มฝูงก็เสียหายเลยครับบอกได้เลยว่า
แมนจ้ะ
เอาว่าหันเซิงออกมาได้เนื้อคือเพิ่นได้ลำโตคือเพิ่นมันก็ดีเลยล่ะครับ
แมนค่ะ
มันก็ดีเลยล่ะครับ
แต่แต่ราคาห้องนี่ก็ราคาเบียดกับเนื้อเด้ค่ะนี่
แม่นครับเพิ่นโตใหญ่เราอ้างลึกเขาคอเขาไทยเขาหางดีเบิดลังลำโตดี
แมนจ้ะแมน เอาไปคุ้มฝูงนี่ บ่โดนค่ะบ่โดน
นี่ครับ
เป็นบ้าวน้อยแล้ว เชื่อง
อัตลักษณ์ดีมากนะครับเบิ้งครับ
แมนค่ะแมน
เบิ้งตาเพิ่น
ควายเลี้ยงแบบบ้านๆเลยค่ะนี่
ตาขาวๆ อืม
ภาษีบ้านควายอ้วนควายหยังกินหัวอาหารบ่บ่ได้กินค่ะคอกนี่บ่เคยมีหัวอาหารค่ะ
<laughs>
มีแต่หญ้ากับเฟือง
นี่ครับเบิ้งหล่อมากอัตลักษณ์ดีเราช่วงเอือกมะพร้าวช่วง
แมน
เบิ้งครับช่วงเอือกมะพร้าวหนาแล้วก็ ขาวๆออกชมพูนะครับท้องขาวงาม
จ้ะ
เรากำไรขาซี่ขางคอขาดีเบิ้งใบหูเพิ่นหน้าตารอ เอาว่าหาหมื่นกว่านี่เอาไปเลี้ยงถ้าผสมเจ้าข้อกี่ของกับคุ้มแล้วครับ
แมนค่ะ
นี่ครับอืมตัวดีมากครับตัวดีมาก
ลำโตยาวแผ่นกระดานหลังกระตรงไข่ตรง
อืม สูงประมาณใดเอ่ย
ร้อยห้าสิบสามจ้ะ แล้วนี่ท่านที่บอกส่วนสูงบ่ลืมบอกส่วนสูงบ่
มันก็ พูดถึงเอาไปพอพันธุ์มันก็พอเอาไปเนาะเอ้ยเนาะ
จ้ะ
ผสมน้ำบ้านน้ำคอกเขานะครับ สัวเพิ่นได้แขวหนึ่งแขวสองมันก็สิบ่ไปเบียดเบียดร้อยหกสิบปุ่นติ
ร้อยหกสิบ ร้อยหกร้อยเจ็ดมีอยู่ดอกค่ะควายตัวนี้มันเป็นควายน้อยอยู่
เราเป็นควายที่เนื้อหนังดีนะครับบ่ได้ว่าสูงอย่างเดียวนะครับ
จ้ะ แมนแมนแมน
ให้เนื้อให้หนังดีผู้เฒ่าน้ำบ้านมักครับอ้างๆจังซี่แหละ
แมนค่ะ
เนื้อหลายดีเบิ่ง ฟังเขาเว้า หู้นะครับทุกคนอยู่นี่ยืนอยู่นี่สี่หาคนจับได้เบิดครับควายตัวนี้
จับได้เบิดค่ะเด็กน้อยก็บายได้
ขนาดขนาดกำลังคึกนะครับกำลังคึกนี่เอาไปฝึกเอาครับตั้งน้อยๆอย่างที่ล่ะเบิ่งเบิ่งลำโตครับ
เพิ่นเบิ่งลำตัวลูก
พวกอวัยวะเพศเพิ่นนี่สวยนะครับรัดดีตึงดีนะครับสวยนะครับเบิ้งไห้อยู่ นะครับงามอยู่นะครับนี่นี่นี่ให้เบิ้งครับนี่กระชับดีอยู่นะครับ งามอยู่ครับ
อย่าอย่าว่าขี่อีกเด้อ
<laughs> สวยงามครับอ่ะเอ้ยตัวต่อไปเลยครับเอ้ยตัวที่
ตัวที่ไหนฮะ
หก
ตัวที่หก
<laughs> แคบเอาเด้อครับตากล้องนับหลง
ข่อยกระจื้อว่าได้คือกันข่อยข่อยวุ่นวายน้ำผัวข่อยค่ะ
รายละเอียดไหมครับเอ้ย
จ้าตัวนี้เป็นลูกของไอ้เบิ้มพันล้านค่ะเกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบค่ะ
อืม จักเดือนจักเดือนครับ
สาวน้อย สาวน้อยเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
จ้า สูงร้อยยี่สิบแปด
อืม ลำตัวดีกระดูกดีหน้าตาดีสีสวย
จ้า แข้งขาใหญ่ สีเหลืองหุยหุย
หนังหนาครับเป็นควายหนังหนาเบิ้งครับเออน่ารักครับเอ้ยสวยสวยเลย
แมนค่ะสไตล์ สไตล์เบิ้มนั่นแหละค่ะ
หนังหนาซาใหญ่เพิ่นว่าภาษาผู้เฒ่าหนังหนาดูกใหญ่ล่ะครับนี่เบิ้งลำตัวกันยาวแบงค์เท่าไหร่ครับเอ้ยตัวนี้
ตัวนี้เปิดแบงค์อยู่ที่เท่าไหร่ของยาย สามหมื่นสองพันบาทค่ะ
อืมนี่ครับราคาพอซื้อไปเลี้ยงเลยนะครับ
หลายตัวหลายคนก็ลงราคา
ราคาพอซื้อไปเลี้ยงครับควายน้อยใหญ่ไปหาคาครับต่อได้อีกครับสามพันสามหมื่นสองพันบาท
ต่อได้ค่ะต่อได้
ให้ครับ
ต่อได้ทุกตัวผู้ใดบ่ต่อนี่แถมเบียร์สองลัง
<laughs> สวยนะครับแน่นเปี้ยเลย
แถมเบียดสองลังผู้ใดบ่ต่อนี่ซื้อไปให้เลยค่ะเบ้าอีหลีพร้อมภาษีว่าเบ้าเล่น
งามนะครับงาม อืม เอาไปส่งฮอดนาคอกพุ่นละครับ สวยงามครับ ลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับ
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
ลำตัวยาวดีกระดูกแข้งขาดีเบิ้งครับ ควายทรงดีเลยครับเอาไปเป็นแม่บอกคือความยาวนี่ได้เปรียบ
จ้ะ
สีก็ดีอัตลักษณ์ดีครับ
เอิกปักผ้าวกว้าง ไล่หนาเพิ่นกว้างค่ะ
อืม เขากับเครื่องหูมันควายน้อยอยู่
ควายหน่อยค่ะเจ็ดเดือน
นี่ครับเบิ้งครับอืม นี่
สไตล์เบิ้มเลยค่ะควายตัวนี้
สวยนะครับยืนดีแข้งขาเหยียดดีบ้องงอบ้องหยังนะครับ สามหมื่นสองพันบาท
จ้ะ
นะครับเอ้ยตัวต่อไปเลยครับเอ้ยตัวที่เจ็ด
จ้าตัวที่เจ็ดค่ะสาวน้อยคือเขา
อืม
สาวน้อยเป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านอีกค่ะ
อ่า
ตัวนี้เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบแปดเนาะค่ะ
ครับ
อายุเจ็ดเดือนสูงร้อยยี่สิบสองค่ะ
อายุสูสีกันซ้ำกัน
ซ้ำกันค่ะแต่ว่าตัวนั้นเพิ่นเกิดจากแม่สูงกว่า
สูงกว่าใหญ่กว่าอ่างแน่
ใหญ่กว่า
แบงค์เท่าไหร่ครับเอ้ยตัวนี้
ตัวนี้เปิดแบงค์อยู่ที่สองหมื่นห้าพันค่ะ
หามือเอารถมาใส่เอาได้เบ่เอ้ย
สองตัวมันสองตัวป่ะค่ะได้ได้ได้จ้าได้
แม่น อ่าผู้ใดมักลูกเบิ่มนะครับต่อให้แล้ว
แมน
ตากล้องต่อให้แล้วแล้วผู้ซื้อมาต่อไหม
อุ้ยซื้อมาต่อไหม
<laughs> ต่ออีก นะครับนะครับทรง
ผู้ใดบ่ต่อนี่บ่ให้เบียร์สองลังเลย
จะเป็นควายสองหมื่นกว่าบาทถือว่า อุ้ยอนาคตนี่ครับใหญ่ไปหาคาไม่ละครับหามันฮอด หมู่สิบเจ็ดสิบแปดเดือนหรือได้เขียวบางทีมันก็ควายใหญ่ไปอีกคาสี่หาหกหมื่นนะครับมันก็ต้องใหญ่ไปราคาก็สูงขึ้นไปน้ำเรื่อยๆ
จ้า จ้า
นะครับ หรืออยากยกคู่ได้เลยนะครับ
ยกคู่ราคาซ้ำตะกล้องว่านั้นได้เลยค่ะ
หาหมื่นนะครับมาเอาเลย
หามือเอารถมาใส่เอาเลยแถมเบียร์สองลังค่ะ
กระดูกแข้งขาใหญ่
ข่อยคือเบาตะเลียงเบียร์แถวมือนี่
หนังหนาดีนะครับ
ห้วย กะสิแถมอยู่นั่นตัว
นะครับสวยดีนะครับสวยดี
แนวคนมักเนาะ
นะครับ ราคากับเนื้อหนังต้นโตเพิ่นก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ
ท้องข่อยห้องออกแอกออกแอกอยู่
นี่ครับกระโยงดีอยู่นี่ครับโยงดีอยู่สูงดีอยู่ดอก
ยุกเขาแล้ว
นี่ครับมันจับใส่กันก็งามแหละครับสองโต
แมนจ้ะแมน
เอามายกโครถครับค่อยหน่อยๆเอาไปเลี้ยงหอดปีกว่าก็ยังเปิดราคาไม่ได้ครับ
เชื่องเชื่องจูงได้
อืม
ผู้เฒ่าบายได้ควายบ่มีแลนบ่มีพยศ
นี่ครับ อืมนี่ครับ อัตลักษณ์ชัดเจนสวยงามกำไรขาซี่ข่างคอขาแข้งขาหน้าตาดีครับ ลูกเบิ้มพันล้านครับ สองหมื่นเท่าไหร่ก็เอ่ย
สองหมื่นห้าจ้า
สองหมื่นห้าครับมายกคูครับ ครับเอ้ยตัวต่อไปเลยครับเอ้ย
จ้า
ตัวสุดท้าย
ปิดท้ายด้วยสายย่อค่ะผู้ใดหาไปใส่พอแขะ
อืมเดี๋ยวสิเบิ้ง
พร้อมผสมแล้วจ้า
สิเบิ้งจังค่อยน้อยมันบ่แม่นนี่ครับเบิ้งเขาเบิ้งหยังเพิ่นครับอายุหลายอยู่เลยที่ครับ
จ้าสองปีจะเข้าสามปีแล้วค่ะ
อืมสถานะจังไหนครับเนี่ย
พร้อมผสมค่ะ
พร้อมผสมเลย
เป็นสัตว์แล้วรอบนึง
สิ่งที่เห็นเลยคือลำตัวยาว
จ้ะ
บรรทัดหลังดี เนื้อไทย
ท้องข่อยห้อง
งามเบิดสำหรับไปเฮ็ดพัฒนาสายย่อนะครับ สูงประมาณใดเอ่ยนะ
สูงเมตรสิบห้าเซนจ้ะ
ก็ถือว่ากิเตี้ยควายเตี้ยนะครับ
ควายเตี้ยค่ะบ่แม่นควายแคะ
อ่าลำเนื้อลำโตตากล้องเบิ้งให้นะครับ ไม่มีกะนะครับ ไม่มีกะ เกลี้ยงดีครับเกลี้ยงดีอยู่
ขาวใส อองตอง
นี่ครับ อืม
ควายบ่ล่างเนี่ยนี่ผัวข่อยขี้ข้าน
<laughs>
สิได้เปิดรับสมัครอีกจะคนอยู่ เปิดผ่าน YouTube นี่ล่ะ
ได้กินได้กินเข่าวบ่เนาะมื้อนี้
หาคนล่างหาคนล่างควายให้
ได้กินเข่าวบ่เนาะ <laughs> เอาตั้งหนามาครับบ่มีผู้มันนั่นตัดหญ้าคือไอ้เตี้ยหรอก ตัดเสาเทียงแล้งเนาะตัดหญ้าให้ควายไหมครับ นี่ครับ เออ นี่ครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งอ่าเพิ่นเกลี้ยงดีอีหลีนะครับเอ้ยเอาจมูกเพิ่นมาหน่อยนึงเนี่ยครับจมูกไม่มีกานิดเดียวนะครับ
ข่อยยืนอยู่ต่ำก็ควาย
เกลี้ยงดีนะครับ เขาก็ขึ้นเลี่ยมครับแล้วมันควายสองปีกว่าแล้วนะครับ
จ้าจะเข้าสามปีแล้วค่ะ
เอาไปพร้อมผสมเลยครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ดีไม่มีการเราล้ำเนื้อล้ำตัวดี แข็งแรงดีนะครับ
จ้า ภาษีว่าควายหน่อยว่าแม่นควายหน่อยค่ะสาวพรผสมมาไปใส่พ่อแค่
อืม ลืมถามราคาแบงค์เท่าไหร่ครับเอ้ย
สองหมื่นห้าพันค่ะแบ่งเบาๆ
ต้องบอกว่า กระแสควายแคะมาดีมากเมื่อคืนน่ะแคะได้แกรนด์แชมป์นะครับ สวยมากนะครับ แคะนะครับเมื่อคืนอยู่งานประกวดนะครับ
ตัวนี้ลำโตยาวอ่างไง
เอาไปพัฒนาเอาครับมักตัวไหนเอาไปใส่เอาครับ พอพันหลายตัวครับอ่า
จ้า ขี่ได้บ่
คิดได้ปะ
สิรอผัว
ที่รอผัวตกพิการดิ <laughs> อยากได้ผัวไม่หลีบ่งี้ <laughs> เอาครับเว้ยฝากเบอร์โทรนะครับ
จ้าไอเบอร์โทรและสถานที่ตั้งเนาะค่ะไอสถานที่ตั้งเขาก็อยู่บ้านนาคอกควายตำบลหนองกุงอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อ่า
ส่วนเบอร์โทรเบอร์ไลน์เขากับเบอร์เดียวกันจ้ะศูนย์หกสี่หกแปดห้าสองศูนย์หนึ่งสามจ้ะ
โทรมา add ไลน์มานะครับ หรืออยากได้อย่างเพิ่มคอมเมนต์ก็ได้นะครับบ่แม่นว่าจะโทรอย่างเดียวคอมเมนต์ละเห็นเห็นอยู่ใต้คลิปกับคอมเมนต์โลดอยากถามเฟซอยากถามราคาถามได้เบิดแล้วครับคอมเมนต์โลดบ่ต้องอายนะครับถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินเห็น
แม่ค้าแห้งเว้าดูโทรมาเลยค่ะแม่ค้าแห้งอยากเว้า
แอดมินเห็นแอดมินก็ไปตอบให้บางที่ก็อ่านติดแฮชแท็กเอื้อยแล้วให้อย่างที่นะให้เขามาตอบซอยกันนะครับควายทุกตัวยืนยันว่าไม่มีการตกแต่งขยายรูปใด
จ้า
ๆ นะครับ ตรงตามนี่แหละครับ สะดวกเชิญที่ฟาร์มก็ยังเอ่ยแล้วบอกแล้วครับมาฮอดหมองแถมเบียร์พร้อม
มาหอดมองเลี้ยงเบียร์พร้อมจ้า
อืมหลายตัวครับ มาเบิ้งเอาไทยบ่เบิดกับมีครับในคอกกับมี
ทายบ่เบอร์จ้า
อืม
เหลือไอ้สายย่อสายย่อตัวล้านว่าจะเอาไป
นี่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 ใส่ละเหรอ
นี่จ้าสายย่อสองตัว
นี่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 อันนี้เตี้ยก็โมเตี้ยเตี้ยก็ตัวนี้อีก
ไอ้ตัวนี้สูงเมตรเดียวค่ะฟันแท้หนึ่งคู่
เม็ดเดียวผสมไปเรื่อยตัวนี้
ยังค่ะยัง
เพิ่นบาสิปั้นไว้ถ้ามันท้องผสมมามันก็จะเป็นราคาที่
ถ้าเปิดถ้าเปิดตอนท้องจ้า
สูง อืม อืม
ถ้าเปิดตอนท้องก็ตอนคลอดสองแม่ตัวละตัวละบ่หลายดอก
นั่นจังเขามาเบิ้งครับ มีมีให้เบิ้งหลายตัวครับค่อยแคะอยู่นี่
จ้า
โอเคครับ ฝากไว้น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับผมเอ้ยรถครับ
จ้าขอบคุณค่ะ